จะกรี๊ดทำไมนักหนาล่ะคะ ไม่เคยเห็นคนสวยหรือไงคะ ขึ้นมาสิขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาจ้ะ ขึ้นขึ้นเถอะ ไม่ต้องกลัวเห็นไหมสัมผัสได้สัมผัสความสวยได้ อ้าว มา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 นะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โอ้โห ที่นี่ที่ไหนอะคะ
ที่นี่ก็คือจัตุรัสดนตรีจามจุรีเก้านั่นเองจ้ะ
จัตุรัสดนตรี
ใช่แล้ว
จามจุรีเก้า แล้วเขาเอาไปทำอะไรอะคะ
ชั้นนี้นะก็จะเป็นที่รวมของชมรมดนตรีต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นชมรมดนตรีไทย ซี ยู Symphony ซี ยู Chorus และ C U Band นั่นเองจ้ะ
ซี ยู Band
ใช่
ซี ยู Band อ๋อ ที่ที่เขาเรียกกันว่าชมรมดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ใช่แล้วค่ะใช่แล้ว พี่หลุดค่ะใช่แล้วใช่แล้วดีใจอะที่รู้
แล้วแล้ว ซี ยู Band เขาเอาไปทำอะไรอะ
ซี Band เอาไว้ทำอะไร C U Band ก็เป็นวงดนตรีประจำมหาวิทยาลัยของเรานะและปีนี้ก็จะมีอายุครบรอบ หกสิบ ปีแล้วโอ้โหอายุพี่ยังไม่ได้ครึ่งของ C U Band เลยนะคะ
อ๋อ แล้วแล้วตอนนี้เขา เขาหายไปไหนกันหมดอะคะ
เงียบเงียบเงียบอุ้ยเงียบเงียบเงียบตอนนี้เขากำลังซ้อมกันอยู่ค่ะน้องเซน
ซ้อมกันอยู่
ใช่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 ซ้อมกันอยู่อยากดูบรรยากาศไหม อยากอยากอยาก ใช่ใช่งั้นเราตามไปดูกันเลยนะอยากดูใช่ไหมล่ะ งั้นตอนนี้เรามาดูบรรยากาศของห้องแรกกันเลยนะซึ่งเป็นห้องซ้อมของนักดนตรีบรรยากาศ
นักดนตรี
ใช่บรรยากาศจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย โอ้โห เป็นไงบ้างคะกับบรรยากาศเมื่อกี้ในห้องของนักดนตรี ใช่แล้วถ้าอย่างนี้นะพี่รับรองว่านักร้องเนี่ยไม่น้อยหน้าเลยค่ะเพราะพี่นะคะนั่งยันยืนยันนอนยันเลยค่ะ
พาไปดูพาไปดู
ไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่หน้าห้องนักร้องนั่นเองค่ะซึ่งห้องนี้นะเขาเรียกว่ามีสัญลักษณ์ที่เออ unique โดดเด่นมากนี่ก็คือ
ห้องนักร้องค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะโอ้โหจะดุจริงหรือเปล่าเราไปพิสูจน์กันว่าบรรยากาศการซ้อมจะเป็นยังไงคะไปกัน
พี่ไมค์ค่ะ C U band นี่สุดยอดมาก
ใช่แล้วค่ะและนี่นะคะเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มก้อนเล็กๆนะคะเพราะตอนนี้เราดูแค่ part นักร้องและพิธีกรเท่านั้นแต่นอกจากนี้นะคะการทำงานของ C U band เนี่ยเรายังมีการทำงานของ part อื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็น part ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์
แสงเสียง
แสงเสียง
และก็พิธีกรนั่นเองค่ะ
พิธีกรโอ้แล้วถ้าหนูเนี่ยอยากจะติดตามผลงานต่อไปของ C U band หนูจะต้องทำยังไงบ้างคะ
โอเคพี่จัดให้เลยนะคะโดยเรานะคะสามารถติดตามผลงานของเรา C U band ได้ทั้งหมดสี่ช่องทางค่ะ
สี่ช่องทาง
ไม่ว่าจะเป็น Facebook
อืม Facebook
Twitter Instagram แล้วก็เว็บไซต์โดยตรงของ C U band ค่ะตามลิงก์ข้างล่างนี้เลย
ข้างล่าง
และที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะ subscribe C U band Channel ใน YouTube กันด้วยนะคะเนี่ยเขาเด็ดมาก
เด็ดมาก
ใช่แล้ว ให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วมาดูกันว่าเป็นผลงานอะไรนี่ขอใบ้เป็นความลับนางฟ้ายังไม่บอก
ถ้างั้นหนูว่าหนูกลับบ้านแล้ว
อย่าเพิ่งนะคะ วันนี้นะคะเป็นไงบ้างคะกับดินแดนที่พี่พาน้องเซนมาเจอในวันนี้มันช่างงดงามแล้วก็มหัศจรรย์จริงอย่างที่บอก
ปล่อยปล่อยปล่อยก็ได้ค่ะพี่ไมค์
อ๋อค่ะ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 
วันนี้หนูคงต้องกลับบ้านไปก่อนแล้วค่ะพี่ไมค์
งั้นพี่ก็ต้องขอเวลากลับสวรรค์ บ่มเพาะความสวยต่อเหมือนกันนะคะน้องเจน
ใช่ค่ะ
งั้นวันนี้เราไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ให้ดูฉันชื่อว่า ก้อนเกลือไม่มีวัน
เสียงแก่มาก
คือใจดี
ยาก
จะเห็นรักไหม หัวใจ